จงคำนวณ พี เอช ของสารละลายบัฟเฟอร์ที่เตรียมโดยการละลายเกลือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอ็น เอ เข้มข้น ศูนย์จุดสองห้า โมลต่อลิตร ในน้ำปริมาตร ห้าร้อย มิลลิลิตร และมี ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช เข้มข้น ศูนย์จุดห้าห้าศูนย์ โมลต่อลิตร ละลายผสมอยู่ ค่า เค เอ เท่ากับ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า สิ่งที่ทราบคือความเข้มข้นของกรด ความเข้มข้นของเกลือ แล้วก็ค่า เค เอ จากสูตร พี เอช เท่ากับลบล็อก เค เอ บวกล็อกเกลือหารด้วยกรด จะได้ลบล็อก หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า บวกล็อก ศูนย์จุดสองห้าศูนย์ หารด้วย ศูนย์จุดห้าหกศูนย์ โมลาร์ จะได้ค่า พี เอช เท่ากับ สี่จุดหนึ่งศูนย์สองสาม ดังนั้นสารละลายบัฟเฟอร์นี้มีค่า พี เอช เท่ากับ สี่จุดสี่ศูนย์สองสาม